กลับไปจะได้เก็บรักษา
ได้ งานโกศลลำพูนนะครับกรมเอลลำพูนนะครับมาแจกอุปกรณ์ป้องกันให้กับทุกท่านนะครับ ในวันนี้รณรงค์ให้ทุกท่านดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพทางเพศของตัวเองนะครับสื่อความรู้นะครับ เรื่องการตรวจเลือดฟรีปีละ2 ครั้งเป็นเรื่องที่ไม่น่าอายเลยนะครับแต่อุปกรณ์ป้องกันครับเอาไปใช้นะจ๊ะ เอาได้ครับนี่ครับ ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายเรื่องนี้ไม่ต้องอายลูก
เรื่องน่าอายนะเจ้าทุกคนมีกันหมดเนาะ
เรื่องเพศไม่ได้เรื่องน่าอายนะครับสามารถพูดคุยสามารถ งานโกศลลำพูนกลุ่มเอ็มลำพูนนะครับ มารณรงค์ให้กับทุกท่านร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดลำพูนใช้อุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็ตรวจเลือดฟรีปีละ2 ครั้งกับเงินโกศลลำพูนกลุ่มเอ็มลำพูนนะครับแจกฟรีครับพี่ เอาเลยครับ เงินโกศลลำพูนร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะครับมาแจกอุปกรณ์ป้องกันให้กับทุกท่านนะครับฟรีนะครับปีละ2 ครั้งในการตรวจเลือดนะครับที่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในจังหวัดลำพูนเลยวันนี้เราอุปกรณ์ป้องกันมาแจกกับทุกท่านและสื่อความรู้ด้วยนะครับ นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลตัวเอง ท่านก็สวนลำพูนกลุ่มเอ็มลำพูนนะครับ มาแจกอุปกรณ์ป้องกันให้กับทุกท่านนะครับ นำไปใช้นะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับดูแลตัวเองนะครับ ไปเลยจากสาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะครับจะนำอุปกรณ์ป้องกันมาให้กับทุกท่านแจกให้กับทุกท่านฟรี และส่วนทุกท่านไปตรวจเลือดฟรีปีละ2 ครั้งเราส่งต่อให้ท่านสะดวกสบายนะครับเรารัดคิวให้ท่านเลยสบายๆนะครับ และเป็นความลับด้วยนะครับการตรวจเลือด เอช ไอ วี นะครับไม่ต้องอายครับ ไม่เกลือ